ไผ่จระเข้ขบฟันนะครับ ไผ่อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่น่าสะสมแล้วก็ปลูกอนุรักษ์เอาไว้นะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเริ่มหายากแล้ว ตัวนี้ผมตัดสูงนะครับประมาณ1เมตร 1 เมตรกว่าๆประมาณ1.50 เมตร นิยมนำมาทำเป็นไม้เท้านะครับไม้เท้าไม้ตะพด หรือว่าบางท่านจะทำมาเป็น ตัดนะครับตัด แล้วก็เอามาทำเป็นด้ามมีดนะครับ ไม้ครูนะครับไม้หมอหรือว่าไม้ถือนะครับ คณาจารย์ในอดีตนะครับในสมัยโบราณจะนิยม นำมาทำเป็นด้ามมีดนะครับ นักเลงไม้ตะพดสมัยก่อนก็นิยมมากนะครับสำหรับไผ่ จระเข้ขบฟัน